วันนี้ดานิชจะมาเขียน A B C ใช่ไหมครับ
A B C อะไร A B C ชื่ออะไร
เก่งมากครับ
เออ เออ
อันนี้ตัวอะไรครับ
R
อ่า ไหน spelling ให้คุณแม่สิ
R E T
อ่านว่า
เวทหนู
เก่งมากครับ อ่ะ ตัวต่อไป อ่า มีคนมาให้กำลังใจกองเชียร์อยู่ข้างๆด้วย <laughs> ชามิน ชามินเรียนอะไรครับลูก เดี๋ยวกลับไปดูบังก่อน ตัวอะไรครับ คุณแม่ดูไม่ทันเลยอ่ะ
E E C
อ่านว่าอะไรครับ
อ่านว่าไข่
เอก
เอไข่
อ่า ต่อไป ตัวอะไรครับ
C
ดูฝีมือคุณชายหน่อย จื๊บ ปึ๊บ
หมูเก้า
อ่า spell ให้คุณแม่ด้วยครับ spell ครับ
G I S T
อ่านว่า gift
ที่
ของขวัญใช่ไหมครับ
คำขวัญ
อ่า ตัวนี้ตัวอะไรครับ
B
เอาเลยลูก ลากเลยครับ
นี่นักจะชื่อว่าอะไร
B ครับ อืม ชึบ ชึบ ว้าว ไหน สเปลให้คุณแม่สิครับ
B E C
อ่านว่าอะไรครับ
ปุ๊กแปด
อะไร
ไร
bag
แม่
กระเป๋าใช่ไหม
ป๊าแค่ว่าไปโรงเรียน
อ้าว ต่อไปตัวอะไรครับ
ตัวพี พี
P ไหน spell ให้คุณแม่สิครับ อ่า วางดีๆ มีตัวอะไรครับ
P A N
อ่านว่าอะไรครับ
อืม
อ่านว่าอะไรครับ
เอาว่ากระทะ
pan
แทนชื่อว่าอะไร
กระทะ อันนี้พอยังครับ เขียนอีกไหมครับ
เขียนอีก
งั้นแค่นี้ก่อนนะครับ คุณแม่อัดวิดีโอแค่นี้ก่อนนะครับ บ๊ายบายครับ
ค่ะ ขอบคุณ
พูดเลยครับ หนูจะพูดอะไร จะ thank you หรือว่าขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
โอเค <laughs>